เชิญเลยครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ทัวร์เกาะลังกาวี ดอท คอม นะครับดำเนินการโดยเที่ยวสนุกทัวร์นะครับ วันนี้ผมนำทุกท่านมาชมบรรยากาศของวัดชินซุยนะครับ เป็นวัดจีนนะครับอยู่ในส่วนของเก็นติ้งไฮแลนด์นะครับ แต่ท่านต้องนั่งรถลงมาจากเก็นติ้งนะครับสักประมาณ สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ผมก็จะมาถึงในส่วนของวัดจีนแห่งนี้นะครับ ในโซนด้านหน้าท่านที่เป็นรูป ปั้นยืนอยู่นะครับ ก็เป็นในส่วนของเจ้าของเก็นติ้งนะครับ นั่นก็คือ ลิมโกตงนะครับ เป็นผู้ที่ก่อตั้งเก็นติ้ง แล้วก็สร้างเก็นติ้ง สร้างเป็นอาณาจักรของครอบครัว และก็ส่วนตัวขึ้นมานะครับ และสุดท้ายก็กลายเป็นแหล่งคาสิโน ที่ใหญ่ที่สุดในมาเลเซียนะครับ แล้วก็เป็นสถานบันเทิงยุคใหม่ ด้านบน ของ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ท่านที่ สักการะก็สามารถมาสักการะได้นะครับ ที่นี่มีบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เนื่องจากอยู่เชิงเขา นะครับ ถ่ายรูปออกมาเนี่ยเหมือนบรรยากาศที่เราอยู่เมืองจีนยังไงอย่างนั้น นะครับ ในช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มที่จะมีในส่วนของเต็นท์นะครับ ที่มากางไว้เพื่อที่จะเตรียมงานในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นงานใหญ่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็บางส่วนก็กำลังจะมีนะครับนางแบบนะครับชาวจีนมาเลเซียเนี่ยมาถ่ายรูปปฏิทินจีนกัน นะครับ ก็วันนี้ถือเป็นวันที่ค่อนข้างอากาศ ร้อนนะครับ แล้วก็แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ที่นี่ก็ยังมีหมอกอยู่ตลอดนะครับสำหรับ ในส่วนของ บนเก็นติ้งนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นะครับ ที่นี่ ท่านอาจจะใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเที่ยวชม ซึ่งท่านสามารถใช้บริการรถฟรีได้ในกรณีที่ท่านพักบนเก็นติ้งนะครับ ก็มารอที่ตรง ถนนหน้าล็อบบี้ ของโรงแรม First World นะซึ่งเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของเกนเก็นติ้งอยู่บนเก็นติ้ง นะท่านเนาะ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงก็จะมีรถฟรีบริการมาส่งที่นี่นะครับ และอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะมีรถมาส่งทุกจุดเราก็สามารถที่จะกลับได้กับรถคันนั้นเช่นเดียวกัน นะครับ ผมพยายามถ่ายให้ท่านได้เห็นหลายๆมุมนะครับผม แต่สิ่งที่เราถ่ายไปเนี่ยก็คือเป็นข้อจริงนั่นนะเนาะ เป็นกล้องธรรมดาไม่ได้มีการปรับแต่ง ข้อมูลเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจในข้อมูลที่เรานำเสนอนะครับ หรือจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ หลายๆเส้นทางท่องเที่ยว นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวร์เกาะลังกาวี ดอท คอม ครับ